青い空の果てつながった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Heartcopygame เหมือนเดิมนะครับผมก็เออก็ต้องอยู่ในเกมที่ซึ่งเป็นเกมในตำนานมากเลยผมไม่ได้ไม่ได้อัดมาให้ดูตั้งนานเลยขอโทษทีนะที่ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้เลยนะครับผม <laughs> ก็นะครับผมไม่ซีเรียสอะไรก็วันนี้ก็จะมาทำให้ทุกคนแบบมีสีสันยิ่งขึ้นนะครับผมเห็นเกมภาพสูงๆภาพสวยๆไปแล้วก็น่าจะเบื่อบ้างผมก็เลยอัดมาให้ดูเลยนะผม เราจะมาชมกันเลยว่าเขาจะดีค้างแบบไหนนะผมว้ายโอ้ย ตำนานดีค้างตำนานสไลด์ก็มา <laughs> ผู้เจ้านั่นไงตำนานสไลด์ตำนานสไลด์ ยังยังสไลด์ยังไม่หายไปจาก Thunderbird นะครับผมผมไม่ได้เล่นมา โอ้เป็นเดือนอะ จริงป่ะจริงป่ะใครเห็นผมเข้าไปเล่นเล่นเป็นเดือนบ้างโอ้โหแล้วปิงตู โอเคมันน่าจะหายแหลกแล้วมั้งเนี่ยอ่าเรามาโอ้ดูเขาวางระเบิดเต็มเลยนะ ว้ายหนูแกจบแล้วหนู อะไรวะ อย่าเสียดอย่าเสียดหนูอย่าเสียด อย่าเสียดหนูอย่าเสียดเสียดอะไรหนูอะไรวะ มีปัญหาอะไรหนูมี <laughs> กวนจัง เอากวนตรงไหนวะคุณยังตอบโต้ผมอยู่เลยตอนนั้นอะแล้วทำไมคุณไม่เอาจังหวะนั้นมาต่อต้านผมเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว step นี้มันไม่เกรียนเลยนะเว้ยมันไม่เกรียนนะเว้ยมันน่าจะเห็นสดิตตัวแล้วมันน่าจะเตรียมตัวตั้งหลักอะไรนะโง่เองนะผมมันเป็นคนเป็นเกมที่ คนโง่เล่นเยอะผมก็ไม่ได้ด่าพวกคุณนะด่าพวกคนโง่ที่มันเล่นเนี่ยเห็นป่ะน่า เขาเขาเขาโง่เองเว้ยเขาไม่ไม่ฟิตเว้ย นี่ต้องอย่างนี้ไอเด็กนี่มันฟลุกเว้ย เฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว
青い空の果てつながった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。開いた扉は全てを変えてゆく。それは暁のように。
เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่าฝีมือตัวเองนี่ไม่ได้เล่นมาซะนานแต่ก็ทำได้ดีอยู่พอสมควรใช่ป่ะ แม่สุดยอดเลยเรา ไอเด็กนี่นะคนนี้นะถ้ามึงถ้าคุณติดตามอยู่นะผมไม่ไม่ได้แคร์เรื่องคุณจะเล่นอะไรนะผมแต่ว่านะอะไรวะไอที่มันรอบรอบรอบเมื่อกี้ผมไม่พอใจกับพวกไม่พอใจกับคุณเลยคุณอะไรฮะคนอื่นมันจะถ้าผมกระดิกปุ๊บนี่คนอื่นจะตีเลยนะคุณเป็นเด็กขี้บ่นเหรอนักเลงคีย์บอร์ดเลยสัตว์ไอ้ สัตว์ ขึ้นขึ้นของขึ้นแบบนี้ขึ้นเลย เดี๋ยวดูเขาจะดีค้างมาโดน skill ผม
เจ๋งมาก
โอ้โห ชนะได้ไง แม่ถือว่าทำมาถือว่าไม่ได้เล่นมานับนับศตวรรษเลยนะผมก็ชนะไอเด็กที่บ่นเยอะได้อยู่นะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ผมก็น่าจะทำให้ท่านผู้ชมอารมณ์ดีและกลับมาดูคลิปของผมนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรโอ้หนังอินเวลสามสี่เลยโอเคก็อย่าลืมอย่าใช้พฤติกรรมอย่างนี้นะครับผมคงปรับปรุงกันได้มากขึ้นแล้วนะครับผม ก็ ก็คงถูกใจใครหลายๆคนที่ได้กลับมาอ่าน Lost Saga ผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับปีไหนปีใหม่นี้เดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไรดีเนาะก็อยากให้อัดคลิปอะไรก่อนจะปีใหม่ก็บอกได้นะผมสยโยนาระผม รักทุกคนมากครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมมาปีใหม่นี้เราอย่าลืมนะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผม
たとえ世界の全てが
<laughs> เฮ้ยสังเกตดูดีๆเว้ยหน้าเขาจะเหมือนบัวขาวเว้ยไม่ไม่งั้นก็เหมือนดาราไทยดาราไทยสักคนหนึ่งอะ <laughs> เหมือนเว้ย เออ <laughs>